ทองคำเนี่ยนะครับเป็นสินทรัพย์ที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักลงทุนมาตลอดเลย แต่คำถามที่ยากที่สุดก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าราคามันจะไปทางไหนต่อ ในตอนนี้เราจะมาลองถอดรหัสความคิดของนักวิเคราะห์คนหนึ่งไปพร้อม ๆ กันครับ มาดูกันว่าเขาเห็นอะไรที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ทางการเงินฉบับหนึ่งกันครับ เป็นบทวิเคราะห์ในช่วงต้นปี 2569 เพื่อที่จะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเลยว่า เอ๊ะ นักวิเคราะห์คนนี้เขามีมุมมองยังไง แล้วเขาใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการคาดการณ์ราคาทองคำ หัวใจหลักของรายงานฉบับนี้เลยนะครับ คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่ากรอบราคาขึ้นมาครับ มันก็เหมือนกับแผนที่การเดินทางของราคาทองคำนั่นแหละครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูแผนที่ทั้งฉบับเนี่ย เราต้องเข้าใจสัญลักษณ์พื้นฐานบนแผนที่กันก่อน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคำว่า แนวรับแล้วก็แนวต้านกันก่อนนะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลย แนวรับก็เหมือนกับพื้นห้อง ที่คอยพยุงราคาเอาไว้ไม่ให้มันตกลงไปต่ำกว่านี้ ส่วนแนวต้านก็คือเพดานที่คอยกันไม่ให้ราคามันพุ่งทะลุขึ้นไปสูงเกินไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นภารกิจของนักวิเคราะห์ในครั้งนี้ก็คือ การตามหาให้เจอครับว่าไอ้เจ้าพื้นกับเพดานที่ว่าเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่ที่ระดับราคาไหนบ้าง เพื่อที่จะได้วางแผนรับมือกับโอกาสและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดได้ เอาละครับ มาดูกันที่เครื่องมือชิ้นแรกที่นักวิเคราะห์คนนี้หยิบมาใช้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือการอ่านรูปแบบจากกราฟราคา เพื่อใช้ในการคาดการณ์ครับ รูปแบบที่ว่านี้มีชื่อเท่ๆว่า AB เท่ากับ CD ครับ หลักการของมันเนี่ยคล้ายๆ กับการมองหาจังหวะของดนตรีในกราฟราคาเลยครับ คือเขาเชื่อว่าการแกว่งตัวขึ้นลงของราคาเนี่ยมันมักจะมีรูปแบบที่สมมาตรกัน หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ มีความยาวของคลื่นที่เท่าๆกันนั่นเอง ทีนี้มาดูกันครับว่าเขาใช้ยังไง นักวิเคราะห์เขาระบุจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกแรกหรือคลื่น A ที่ราคา 4,160 จากนั้นราคาก็ดีดตัวขึ้นไปทำจุด B ที่ 4,550 แล้วก็มีการย่อตัวพักฐานลงมาที่จุด C บริเวณ 4,274 ครับ แล้วพอเอาตัวเลขทั้งหมดนี้มาเข้าสูตรคำนวณของรูปแบบ AB เท่ากับ CD มันก็จะฉายภาพเป้าหมายของคลื่นลูกถัดไป หรือจุด D ออกมาได้ที่ระดับ 4,700 นั่นเอง แน่นอนครับว่าดูแค่รูปแบบกราฟอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ นักวิเคราะห์ต้องดูindicator อื่นๆ ประกอบไปด้วย ซึ่งพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นแผงหน้าปัดรถยนต์เลยครับ คอยบอกสถานะต่างๆ ของตลาดให้เรารู้ ในบทวิเคราะห์นี้เขาใช้indicator หลักๆ อยู่ 2 ตัวครับ ตัวแรกคือ STO ตัวนี้เปรียบเสมือนมาตรวัดแรงส่ง หรือโมเมนตัมของราคา ส่วนตัวที่ 2 คือ RSI ที่จะทำหน้าที่วัดความเร็วในการเปลี่ยนแปลงของราคา ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะช่วยส่งสัญญาณเตือนครับว่า เฮ้ ตอนนี้ตลาดมันร้อนแรงเกินไปแล้วนะ หรือที่เรียกว่าซื้อมากเกินไป หรือในทางกลับกันมันอ่อนแรงเกินไปแล้วหรือเปล่า หรือขายมากเกินไปนั่นเองครับ นอกจากการดูกราฟแล้วนะครับ อีกหนึ่งเบาะแสที่สำคัญมากๆเลยก็คือการติดตามรอยเท้าของนักลงทุนรายใหญ่ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าปลาวาฬในตลาดครับ ซึ่งในโลกของทองคำเนี่ยปลาวาฬตัวสำคัญก็คือกองทุน SPDR Gold Trust การเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยบอกอะไรเราได้เยอะเลยทีเดียว จากข้อมูลตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าช่วงต้นเดือนมกราคมเนี่ยมีการขายทองออกมาในวันที่ 1 กับวันที่ 3 แต่พอมาถึงวันที่ 7 เนี่ยเอ๊ะ กลับมีการซื้อกลับเข้ามาล็อตใหญ่เลย ก่อนที่จะพลิกกลับไปขายอีกครั้งในวันที่ 10 คือมันแสดงให้เห็นถึงความลังเลไม่แน่นอนของทิศทางเงินทุนในระยะสั้น ๆ เลยครับ และเมื่อสรุปยอดรวมของเดือนนี้จนถึงช่วงเวลาที่เขาทำบทวิเคราะห์นะครับ ผลปรากฏว่ากองทุน SPDR ได้ทำการขายสุทธิออกไป 1.19 ตัน ซึ่งสัญญาณนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า ในภาพรวมระยะสั้นแล้วเนี่ยนักลงทุนสถาบันกำลังมีมุมมองที่เป็นลบอยู่นะ เอาละครับ หลังจากที่เราดูจิ๊กซอว์มาแต่ละชิ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกราฟ สัญญาณทางเทคนิค และการเคลื่อนไหวของกองทุน ทีนี้แหละครับ เราจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประกอบร่างกัน มาดูกันว่าภาพสุดท้ายที่ได้จะออกมาเป็นอย่างไร และนี่ก็คือกรอบราคาที่นักวิเคราะห์สรุปออกมาครับ จะเห็นว่ามีแนวต้านหรือเพดานสำคัญสำคัญอยู่ที่ 4630 4660 และเป้าใหญ่สุดคือ 4,700 ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายของรูปแบบ AB เท่ากับ CD ที่เราคุยกันไปตอนแรกเป๊ะเลย ส่วนแนวรับหรือพื้นเนี่ยก็มีหลายระดับเลยครับ ตั้งแต่ 4,550 ไล่ลงไปจนถึง 4,160 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่น A นั่นเอง มีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมาก ๆ ของบทวิเคราะห์ฉบับนี้ครับ ก็คือการใช้ภาพสวัสดีเช้าวันอังคารแบบนี้ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเบื้องหลังข้อมูลและตัวเลขที่ดูจริงจังเนี่ย มันก็ยังมีสไตล์และความเป็นส่วนตัวของนักวิเคราะห์คนนั้นๆ ซ่อนอยู่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า การคาดการณ์อนาคตในโลกการเงินเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องของศาสตร์ที่มีกฎเกณฑ์ มีสูตรคำนวณที่ตายตัว หรือมันเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยการตีความสัญชาตญาณและประสบการณ์กันแน่ ก็น่าคิดนะ